สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พาทุกท่านมาติดตามดูแปลงนาข้าวมะลิ105ที่ตัดผ่านไปแล้ววันนี้ก็ครบ4วันแล้วนะครับ4วันที่ทุกท่านได้ดูตั้งแต่คลิปแรกนะครับตั้งแต่วันที่เราตัดนะครับในตอนนี้นะครับข้าวออกมาสมบูรณ์มากแล้วนะครับเหลือแค่ข้าวกำลังเริ่มแผ่ใบแต่ยังไม่เต็มที่นะครับยังเฉลี่ยใบละ 1-2 ต้นละ 1-2 ใบเท่านั้นนะครับในตอนนี้นะครับ ข้าวเนี่ยถอดออกมายาวมากประมาณฟุตกว่าถึง2ฟุตได้แต่ละต้นนะครับนี่คือถอดใบนะครับแล้วก็ลำต้นรวมกันนะครับในตอนนี้นะครับมะลิ105ที่เห็นก็คือใบข้าวเต็มหมดแล้วนะครับ เนี่ยเพียบเลย ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ ถอดออกมาได้สวยมากส่วนระดับน้ำก็ยังไม่ได้เท่าที่ควรเนื่องจากผมไม่ว่างนะครับก็เลยไม่มีเวลามา อาบน้ำเข้าใส่แปลงนานะครับรออีกสัก2วัน รออีกสัก2วันน่าจะว่าง มาเตรียมน้ำแถวนี้ให้มันเพิ่มเต็มที่หน่อยนะครับ หลายๆคนมีปัญหาสอบถามเข้ามานะครับว่าตอนนี้ข้าวยังตัดได้ไหม ข้าวที่เป็นข้าวไวแสงที่ตัดที่เก็บเกี่ยวในช่วง เดือนพฤศจิกาถึงธันวายังสามารถ ตัดได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ คนที่ปลูกช้าสามารถตัดได้จนถึงสิ้นเดือนนะครับแต่คนที่ปลูกเร็ว ให้ดูสภาพต้นข้าวเป็นหลักนะครับก่อนตัดนะครับไม่ใช่ว่าอายุข้าว3เดือนแล้วเนี่ยต้นข้าวก็สวยมาก ตัดไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องดูสภาพข้าวเป็นหลักด้วยนะครับ เรื่องการตัดเนี่ยระยะระดับการตัดนะครับก็อีกเรื่องนึงนะครับถ้าสมมติว่าข้าวของเรามันสวยมาก วัชพืชก็สวยขึ้นสูงเสมอกันควรตัดระดับไหนแนะนำว่าให้ตัดเฉพาะ ใบข้าวนะครับ ให้ตัดเฉพาะใบข้าว แต่ถ้าหากต้นข้าวของเรามันไม่สูง มันแคระมันลังมันไม่ยอมโตนะครับ เราสามารถตัดจนถึงโคนต้นได้นะครับตัดจนถึงโคนต้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับอายุข้าวอีกนั่นแหละครับ ความสมบูรณ์ของข้าวอายุข้าวนะครับเป็นหลัก ก่อนที่เราจะตัดนะครับ การตัดข้าวครั้งแรก ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าท้าทายนะครับ ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำแต่ถ้าหากว่าคุณตัดครั้งหนึ่งปีต่อไปนะครับคุณก็เริ่มมีประสบการณ์แล้วนะครับคุณก็มีประสบการณ์ในการตัดแล้วก็คุณก็จะได้ข้อดีและก็รู้ถึงข้อเสียในจุดที่เราตัดข้าวนะครับแล้วก็เราค่อยแก้ไปทีละจุดทีละจุด เชื่อว่าแต่ละคนที่ทำนาตัดข้าวเนี่ยไม่เกิน3ปีนะครับ จะจับจุดแล้วก็ รู้ทางหมดแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ตัดข้าวนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมะลิ105ตอนนี้ข้าวเรียกได้ว่าสวยมากนะครับถอดออกมาสวยมากระดับน้ำก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยน้ำเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยนะครับน้ำ หลังจากที่เราตัดใบข้าวมันเริ่มเน่าก็เปลี่ยนเป็นสีดำเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องกังวล น้ำทำไมเป็นสีนี้นะครับก็เคยมีคำถามนะครับทำไมน้ำสีดำ นี่ครับ สภาพต้นข้าวนะครับ ทุกจุดนะครับทั่วทั้งแปลงในจุดที่มันไม่สวยนะครับในจุดที่มันไม่สวย วันนี้ไปสำรวจดูนะครับในจุดโน้นนะครับข้าวมันล้างนะครับตอนนี้ก็ออกมาสวยมากๆนะครับสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่ามัน ไม่สวยนะครับออกมาแบบดีมากเลยนะครับ ขึ้นมาเสมอพร้อมกันต้นข้าวที่ก่อนตัดเนี่ยสูงประมาณ1ฟุตเท่านั้น แต่ณปัจจุบันตอนนี้หลังตัดผ่านไปแค่4วันเท่านั้นนะครับตอนนี้ในจุดที่มันสูง1ฟุตเนี่ย ตอนนี้ถอดออกมาเกือบ2ฟุตแล้วนะครับเกือบ2ฟุตแล้ว สูงมากนะครับเกือบ2ฟุต ก็เรียกได้ว่าเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวที่เรา มันไม่ยอมโต ที่เราตัดไปนะครับมันไม่ยอมโต เราตัดไปแล้วก็เป็นการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับส่วนต้นจุดที่มันสูงมากมันก็ไม่ได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันก็ยังไม่ได้สูงขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่ามันเริ่มสร้างลำต้นใหม่นะครับในจุดนี้นะครับ ที่เห็น ก็โอเคครับติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาพบมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับกับการตัดข้าวนะครับสำหรับ แปลงข้าวแปลงนี้นะครับมะลิ105ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ